อรดีซ้อใหญ่ใจเกินร้อยทำหน้าที่แทนสามีได้ดี
ค่ะ
แฟนคลับ
โอ้
เอฟ ซี ชมมาก
ค่ะ
ในวันที่ไม่สบาย
ค่ะ
ก็ดูแลสามีเป็นอย่างดี
อือฮึ
แต่ก็อย่างว่าเลยเนาะอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้ชิดกันก็ต้องติดกันเป็นธรรมดาสำหรับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี
ค่ะ
ที่ทั้งคู่ก็ตอนนี้ได้เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เห็นภาพแล้ว ก็รู้สึก ปลื้มใจ
ค่ะ
ปลื้มใจในสิ่งที่ว่าทุกคนต่างเป็นกำลังใจต่างเชียร์ให้สองคนนี้มาโดยตลอด และในวันที่ไม่สบายก็มีกำลังใจดีๆจากทั้ง ภรรยาแล้วก็สามีเนี่ยให้กำลังใจกัน
อือฮึ
แล้วก็ทั้งแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็คนชมซ้อแอนเยอะมากเมื่อคืนนี้เนาะที่รำเปิดนะคะรำเรื่องของใจเกินร้อย
อือฮึ ค่ะ
ปกติหน้าที่นี้จะเป็นของคุณบอยสิริชัย เป็นของผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
และสำหรับซ้อแอนเองแล้ว ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารเหมือนกัน
ค่ะอืม
แล้วก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็เปิดงานได้ดี แต่สุดท้ายก็ ไม่ไหวทั้งคู่ก็ติดบัตรกันเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ เกมค่ะ เกมทั้งคู่
เกม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนาะ แฟนคลับแฟนเพลงก็อดเป็นห่วงไม่ได้นั่นแหละค่ะอดเป็นห่วงไม่ได้ที่ทั้งคู่จะป่วยพร้อมกันเลย
ค่ะ
อืมแต่
ค่ะ
แต่คุณบอยก็มีอาการก่อนแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็กระเสาะกระแสะมาหลายวันแล้วแหละ อืมหลายๆวันแล้วก็คือจนเมื่อคืนก็คือจะไม่ไหวนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม แต่
แต่ก็จังหวะดีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็งานทั้งคู่ก็ได้แยกกัน แต่ช่วงหลังมา
ค่ะ
สามสี่ วันนี้ก็คือเป็นงานรับเชิญของน้องแอนอรดี คือยาวติดจนถึงวันนี้เลย วันนี้แสดงที่บ้านเกิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อำ อ่า เดี๋ยวที่ว่าหน้าหลวงพ่อซำสูง
ซัมสูงค่ะ
ค่ะจังหวัดขอนแก่น
อืม
ค่ะอันนี้ก็คุณอาร์ต น้องอาร์ต
ค่ะ
น้องของน้องแอนอรดีก็ได้โพสต์รูปพร้อมคุณแม่ แต่เป็นรูปที่ว่าตั้งแต่วันเกิดของน้องแอนนั่นแหละ ก็บอกว่าวันนี้อยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
ใครอยากเป็นลูกสะใภ้ <laughs> อะไรนะเออ
อืม
ใครอยากเห็นลูกสะใภ้อะไรก็มาเนาะ
อืม
ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่ครอบครัว ธุรกิจครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เป็นอย่างมากว่า
อืม ค่ะ
การทำภารกิจแทนคุณสามีก็คือคุณบอยศิริชัยนั่นเอง
ค่ะ
คือคุณแอนอรดีเนี่ยทำได้ออกมาอย่างยอดเยี่ยมจริงๆ โดยไม่มีที่ติหรือบกพร่องเลย
ค่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าแผนสำรองแผนสอง
อืม ค่ะ
ที่ไว้พร้อมจะรับมือ เพราะว่าสำหรับน้องแอนอรดีก็จะมีกลอนที่ว่าทางด้านอาจารย์ฝนได้แต่งให้ไว้อยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
ที่เป็นก่อนเปิดรำเรื่องเนี่ย แล้วเราก็ได้เห็นเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมบ่อย เนื่องจากงานอรดีแบนด์ก็จะมีแยกไปต่างหากแต่น้องแอนก็ทำออกมาได้ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะ
ด้วยความเป็นมืออาชีพของน้องแอนด้วยแหละ
ด้วยความรักด้วยแหละ
อืม คือคือ
พลังรัก
คือต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้หลายคนชมน้องแอนมากเลยนะรวมถึงตัว
ชมชม
ตัวทางทีมงานเองด้วยเลยด้วยคือทุกคนรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่ทางด้านหน้าเวทีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาก็แอบหวั่นๆ เอ๊ะ จะยังไง
ค่ะ
เอ๊ะ จะเป็นยังไงเนี่ย คุณบอย
จะได้ไหมเออ
จะ
จะดีไหมอ่า
จะยังไงไหมอะไรอย่างนี้ คือเรา
แต่
เราก็ยังไม่เคยเห็นคุณแอนโซโล่เดี่ยวเนาะโซโล่เดี่ยวแบบว่าโซโล่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โดยไม่โดยที่ไม่มีคุณบอย
ค่ะ
แต่เมื่อคืนก็คือคุณแอนทำหน้าที่แทนคุณสามีคือดีเลยจริงๆ
ว้าวมาก
สมกับเป็นแบบ
ซ้อใจเกินร้อยจริงๆ
เออเป็นซอเป็นเป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพฝ่ายหญิงอะไรอย่างเงี้ยเธออืม
ก็คือสำหรับน้องแอนแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหมอลำยืนหนึ่งเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้
อืมไม่มีใครไม่รู้จักเนาะ
เห็นไหมทางด้านคุณเอจิรากรยังได้ดึงน้องแอนเข้าร่วมเพลงแสนดีที่เป็นเพลงแนวป๊อปเนาะแนวป๊อปสตริงป๊อปแล้วก็น้องแอนทำออกมาได้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ ป๊อปป๊อป ค่ะ พอมาก
ด้วย ด้วยเสียงที่คือฟังเสียงยังไงก็เป็นแอน แต่ก็อย่างที่สาวซีได้เคยเล่าเมื่อวานอยู่นะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีท่อนหนึ่งที่มันจะเป็นออกสำเนียงหมอลำมันทำให้เพลงนี้ดูเป็นเอกลักษณ์ของแอนอรดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้แน่ใจคำว่าแน่ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนเอื้อนๆนะ
คือความตั้งใจนั่นแหละความตั้งใจของโปรดิวเซอร์นั่นแหละของโปรดิวเซอร์ของพี่เอจิรากรนั่นแหละ
ค่ะตั้งใจใส่ความตั้งใจนะ ค่ะ ค่ะ
คือตั้งใจใช้ออกมาเป็นในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะแสดงตัวตน ยืนยืนยืนหยัดตัวตนในเพลงนี้
ค่ะ ใช่ อยากให้ลองให้เป็นแอนให้มากที่สุดนั่นเองอืมซึ่งคือ
ใช่ใช่พอเราได้ฟังแล้วก็
อืมเพราะอ่ะเมื่อวานก็เพอมากเลยนะเมื่อวานอืมก็อยากใจจริงก็อยากเห็นนะอยากเห็นคุณแอนอรดีเอามาสักสักหน่อยเวลาไปแบบแบบไปในแบบออริแบนน่ะอ่าน
เห็นแอนอ่ะเออเพราะ อรดีแบนก็ได้หรือว่าอยากไปใจเกินร้อยก็อยากนะ
ในผับน่ะคือแบบว่าตายแล้วจะต้องแบบว่าในร้านต่างๆร้านอาหารที่น้องแอนไปแบบไปทำการแสดงคอนเสิร์ตอ่ะ
เออเออ แต่ก็ไม่แน่นะ
โอ้โห
น้องแอนอาจจะได้ไปรับเชิญในคอนเสิร์ตของคุณเอจิรากร หรือว่า
เพลงอ่ะ
จะเป็นคุณเออะมารับเชิญในอรดีแบนก็อาจจะเป็นไปได้
ก็ไม่แน่อนาคต
ก็แล้วแต่เจ้าภาพ
อืมก็ไม่แน่เลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ขณะพี่ซีศิวัฒน์ยังมาปรากฏตัวบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยได้เลยนี่แหละอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่แน่พี่เอสจิรากรอาจจะมาปรากฏตัวบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยพร้อมกับน้องแอนอรดีก็ได้พร้อมกันกับซิงเกิลใหม่เนี่ยแสนดีที่เราที่สาวสีได้พูดไปก่อนหน้านี้อืม
ค่ะ เบอร์ที่จะใจเกินร้อยเออ ค่ะ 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 แล้วเป็นยังไงบ้างอาการวันนี้ก็น่าจะหายแหละเนาะคงจะหายทันหายไหม
อืมหมอแล้วก็น่าจะเราเชื่อมือคุณหมอค่ะแล้วก็เชื่อเชื่อสปิริตของคุณทั้งคุณแอนแล้วก็คุณบอยค่ะแล้วก็คือต้องต้องต้องอย่างนี้คือคุณแอนกับคุณบอยเนี่ยคือถ้าเกิดมีแฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่รออยู่เนี่ยก็คือก็คิดว่าน่าจะอัดยากันพอสมควร
อ่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs>
แต่ถึงมือคุณ
ก็จะเร่งไปเต็มที่แหละ
ถึงมือคุณหมอแล้วถึงเตียงคุณหมอถึงมือคุณหมอแล้วนอนขนาดนั้นและ
ค่ะ
admit ขนาดนั้นแล้วน่าจะหาย
ใช่ ด้วยด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นหัวหน้าด้วย
อือฮึ
ด้วยภารกิจอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือคำว่าหัวหน้าวง
อือฮึ
ก็ต้องพยายามสุดกำลังแหละ แต่ก็ยังไงก็ตามเนาะถ้าไม่ไหวก็ไม่อยากให้ทั้งคู่ฟื้นเนาะแล้วก็ถ้ายังไงก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้ส่งกำลังใจไปให้ทั้งคู่กันเยอะๆ เพราะเวลาแบบเหนื่อยๆนะศิลปินแต่ละท่านเขาก็จะมาดูคอมเมนต์หรือว่ามาดูในเพจตัวเองต่างๆ หรือช่องทางต่างที่ทำข่าวของเขาเหมือนกันนะ
ค่ะ
เห็นไหมคุณบอยวันนั้นเราไปคุณบอยก็ยังบอกว่าอ๋อเห็นอยู่ครับติดตามอยู่ขอบคุณนะคะที่ทำข่าวเนี่ยเขาก็คือยังรู้นะว่าเราทำข่าวของเขาเพราะบางทีเขาเข้ามาดูเรานำเสนอข่าวไปมีแฟนคลับ
ค่ะ อืม
เอฟ ซี มาคอมเมนต์ช่องเรา
ค่ะ
เขาก็ดีใจในฐานะศิลปินนะที่มีแฟนคลับแฟนเพลงแม้จะเป็นหนึ่งหรือสองคอมเมนต์เขาก็ดีใจและสำหรับบ้าน เอ บี แล้วไม่ต้องห่วง
อือฮึ
คอมเมนต์เยอะแน่นอนไม่มีหนึ่งสองหรอกมีเป็นหลักร้อยหลักพันหลักแสนก็มีเนาะในแต่ละที่ว่างานแต่งที่ผ่านมาในวันที่
ค่ะ แน่นอน ค่ะ
ยี่สิบเก้า เมษายนนั่นก็คือคอมเมนต์เป็นแสนนะคะเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนด้วยความ
อือฮึ
ที่แฟนคลับปลื้มใจแล้วก็แสดงความยินดีกับทั้งคู่ในฤกษ์งามยามดีวันมงคลที่แฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็ต่างลุ้นว่าเมื่อไหร่คิดว่าจะเป็นปีหน้าแต่ด้วยหลายๆอย่างลงตัวเป็นปีนี้ก็เป็นเร็วๆนี้คือ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาก็ทำเอาเป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศไปเลยค่ะ
อืมใช่ จริง ๆ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่ถึงกับเมื่อวานนี้แอบลุ้นอยู่ แอบลุ้น
ค่ะ
ๆ เลยแหละ หลาย ๆ อย่าง แอบลุ้นด้วยหวั่นด้วย
ค่ะ
เราก็ติดตามจากโพสต์คนนั้นคนนี้เนาะ
ค่ะ
หลาย ๆ อย่างแต่ส
แต่เราเห็นความน่ารักของคุณบอยนั่นบอกว่าเนี่ยกำลังใจ
ใช่ ใช
ในวันที่ป่วย
่ แต่สุดท้ายแล้ว ใด ๆ เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่าง แล้วออกมาได้ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
กระแสก็คือชื่นชมมาก ๆ โดยเฉพาะคุณแอนนะคะ
ค่ะ
ชื่นชมคุณแอนเป็นอย่างมากเลยแบบว่า
สปิริตผู้นำสูง
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ ไม่คิดว่า
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะทำออกมาได้ดีถึงขนาดนี้อืมจน
ค่ะคือมันดีเกินที่เราคิดไว้
เกินคาดจนข
แต่คำที่เราคิดเนี่ยไม่ใช่คิดว่าไม่ดีนะคิดว่าดีในระดับที่ดีอ่ะแต่อันนี้มันดีเกินไปมากหลายๆขั้นเลย
ค่ะ จนแบบว่า จนแบบทั้งทีมงานตัวเอง หรืออะไรใคร ๆ ก็แล้วแต่ที่อยู่เห็นที่
ค่ะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ในงานน่ะ
ค่ะ
ก็คือต่าง ๆ ยอมรับเลยว่า เนี่ยแหละก็คือเหตุผลที่ทำไมคนถึงรักแอน อรดี เพราะว่าเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
เป็นแบบ The show must go on น่ะ คือ
ค่ะ
คืออะไรก็แต๋วแต่ อะไรก็แล้วแต่
แอนได้
ใช่แอนสามารถอะ
แอนแอนสู้ได้สามารถได้
แอนสามารถแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี แล้วก็ดีเยี่ยมมาก
ค่ะ
ๆ ด้วย
ค่ะ
ทำให้งานเมื่อคืนนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อย่างไรก็ตามวันนี้ใช่ไหมคะสาวศรี
ค่ะ
วันนี้มีงานที่ซำสูงขอนแก่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ขอให้งานวันนี้ผ่านไปแบบราบรื่นนะคะ
รื่นค่ะ
คุณแอนคุณบอยหายป่วยโดยเร็วค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนะคะ ยาย่าค่ะ และก็สาวศรีค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
หายป่วยเร็ว ๆจ้า
ส่งกำลังใจไปรัวๆเลยค่ะ
ค่ะ